มันน้ำมันมันจะหมดป้าเดี๋ยวผมไปเติมน้ำมัน
พี่กัวเสือพาไปกำลังจะไปไหนกันเนาะ
งูนะ
มาดูลุง
แต่ว่าค่อยกระโดดเพราะว่าค่อยตกเก่ง
บอก
ค่อยเลี้ยวเอ้ามันลอยลำธารอยู่มานี่เจ้ามาเบิ่งดีๆมองมันงูเพิ่นนี่
เอาข่อยก็เห็นเจ้านั่งอยู่หันตั้งโดนข่อยก็ว่าสิเอิ้นเจ้าอยู่ข่อยย่างมานี่เนี่ยก็ยัง
เออ
ก็สิว่าเอิ้นว่าลุงพันธุ์ไปกินข้าว
นั่นล่ะ ค่อยเลี้ยวไปบัดนี้ ค่อยเลี้ยวไปบัดนี้
ฮะ
ค่อยเลี้ยวไปโอ้โห อยู่แบบนี้
บ่
หันหาค่อยนั่น
อ๋อคือ
ค่อยก็เลยหาทางค่อยออกมาค่อยเลยไปถ่าย8 นาทีค่อยยังไม่ได้ลง
เขา
แมน
ถ้าเจ้ากระดุกกระดิกเนาะ
โอ้ ค่อยก็เลยว่าคือเป็นอันนี้เนาะดาดา
แม่ดาเกือบไปนั่งนะคะ FC เมื่อกี้กำลังจะว่ามานั่งตรงนี้นะคะ FC
ค่อยนั่งอยู่นะค่อยนั่งอยู่ต่อไม้นะ
แต่ว่ามี นี่ลุงพันธุ์นั่งอยู่ตรงนี้มันมีร่มเนาะ
นั่งอยู่ประมาณหว่าง30 นาทีแล้ว
แล้วมันก็แอบมองแอบฟังลุงพันธุ์อยู่บ่
แกจักแล้วมีได้หลีหันหลัง
อ๋อ
มันลุกออกมาเร็วมองไปเห็นหวยสะดอกว่า
โอ้โห สงสัยบ่าวมืดปั่นแล้วมันก็เลยมาหลบอยู่ตรงนี้เนาะ
จักแล้ว
เพราะว่ามันมีหญ้าอยู่ตรงนี้ไง
จักแล้ว
หรือว่ามันจะหลบอยู่ตรงนี้ตั้งนานบ่
โอ้ยตั้งแต่เขาคุยกันตั้งแต่ถึงมึงจัก
เอาเฮามานั่งคุยกันอยู่นี่ตั้งโดนตั้งนานนี่ล่ะ
เออนั่นละ
ว้า FC นั่งคุยกันตั้งโดนตั้งนานนะนี่ แม่ดาก็ว่าจะมานั่งในโคลนนี้แหละนี่โอ้ยต้องดูดีๆนะ
นั่นละนั่นละ
FC
เป็นยังไงเนาะไปไหนมาไหน
โอ้
ไม่พอดีคิวเต็ม
โอ้
อ๋อจะสักคิ้วรอเลยเหรอแอน
เออคอยว่าจะสักคิ้ว
มันไม่ลบบ่
เดี๋ยวก่อนคอยว่าคอยซื้ออะไรมาฝากพวกเจ้านี่
ชื่ออะไร
อ๋อนี่เจอแล้วนี่ไส้กรอกคนละสองไม้
โอ
เดี๋ยวถามก่อนว่าเอามาฝากใครครับ
้
เอามาฝากลุงพันธุ์กับ ป้าดาคนละสองไม้
โอ้ขอบคุณมากเอาไม่ได้ส่งตัวแทนไปรับหน่อย
โอ้โหขอบคุณค่ะกำลังหิวพอดีเลย
เดี๋ยวได้ทำพิธีมอบหน่อยเออ
เออก็รู้อยู่ว่าเห็นทำหญ้าตรง
โอ
ขอบคุณมากขอบคุณมา
นี้ไง
้
กเด้อขอบคุณมาก
จ้า พอดีไปหากับข้าวก็เลย
ลุงพันธุ์แบ่งกัน
ขอให้เจริญเจริญเด้อ
พอดีเขาบอกว่า
กำลังหิวพอดีเลย
เออ
มันว่างวันที่ 8แต่ว่าเรามีงาน
ครับ เออ
พี่มวยรัสก้าก็มาป้าเดนมาร์กก็มามีงานรำ
ฮะ วันที่8น่ะ
ใช่เขาบอกว่าว่างสักวันที่ 8ก็เลยบอกโอ้ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ เราไม่ว่าง
เราไม่ว่าง
เดี๋ยวถาม8 พฤศจิกาหรือ8 ธันวา
8 พฤศจิค่ะพี่หมวยมา 8 พฤศจิขึ้นเครื่องบิน
8พฤศจิกา อ้าวก็เดือนนี้
โอ้
มาแล้วค่ะ
บ่แม่นบ่
ฮะ
ก็เดือนนี้บ่แม่นบ่
ค่ะ
เดือนนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
เพิ่นขึ้นเครื่องบินแล้วบ่
วันนี้วันที่ 3
วันที่3แล้วโอ้โห
เออเพิ่นขึ้นเครื่องแล้วเพิ่นส่งมาให้ดู เดี๋ยวไปก่อนเด้อเอาข้าวให้ลูกก่อน
โอ้
ไป
ครับผมครับผมโชคดีขอบคุณครับเดิน
จ้า
ขอบคุณเด้อขอบคุณ
ทางด้วยความปลอดภัยนะ
เออเดี๋ยวจะออกมารดน้ำต้นไม้
ขอ
ครับผมครับผม
ให้สวยวันสวยคืนเด้อ
เออไม่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรไปกันเอา
ครับได้โอเคผมนึกว่าใครผม
เออกิน
นี่นะคะ FC
อืม
ลุงพันธุ์วันนั้นค่อยเจอที่สวนดอกไม้นะ2 ตัว
เออ
น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้หรือเปล่า ที่ดอกไม้ที่เจ้ารื้อออกนะศาลพระพรหมนะ
ลายแบบนี้ ครับผม
ค่อยเห็น2 ตัวเลยนะ
บ่
ตอนนั้นนะค่อยก็สะดุ้งเหมือนกันค่อยกำลังรด
ตอนเจ้าหดน้ำน่ะบ่
กำลังรดน้ำอยู่
โอ
กำลังรดน้ำอยู่ก็ไม่ได้สังเกตเนาะกำลังรดน้ำอยู่ไม่ได้สังเกตแล้วทีนี้ค่อยก็ยืนเข้าไปใกล้ชิดใกล้ชิดโอ้ยค่อยฉันตกใจผวาออกมาเลยนะลุงพันธุ์โอ้ย
้ อืม บ่
แม่ดาก็ไม่ดูดีๆนะแม่ดาก็ว่าจะมานั่งตรงนี้นะคะ FC มันก็ความจริงมันก็แอบหลบซ่อนตัวอยู่นะ
เออเขาก็อยู่ของเขาอะนะ
มันก็หลบซ่อนตัวแบบว่า
อืมเฮา บางทีเฮานั่งเฮายื่นมือไปนะบัดนี้เวลาเฮาลุกอะเข้าใจเนาะ
ถ้าเราไม่ไปโดนตัวเขาก็ไม่เป็นไรนะ
ก็บ่เป็นหยัง
แต่ถ้าเราเอามือคุ้มนะ
เออมันเวลาเฮาลุกนั่นแหละมันสำคัญ
มันก็จะป้องกันตัวแต่ความจริง
เบิ่งดูว่าเป็นงูเหรอ
บ่าวมืด นี่บ่าวมืดไถปั่นตรงนี้แล้วเนาะมันก็เลยไม่มีที่หลบซ่อนเนาะ มันน่าจะ
ลองถามเบิ่งดูแม่นบ่ว่าเขามีที่หลบซ่อนบ่
หลุดออกมาจากในป่านู่นน่ะ เดี๋ยวมันก็กลับเข้าป่าไป นะกลับเข้าป่าไปนะ
เออเขาก็ไปตามอันนั้นของเขานั่นนะ
แต่ว่าแม่ดาไม่เข้าไปใกล้นะแม่ดากลัวนะนี่ เขาบอกว่าถ้าเจอตัวใหญ่ก็จะได้โชคใหญ่นะลุงพันธุ์
หือ
ถ้าเจองูตัวใหญ่ก็ได้โชคใหญ่นะ
โอ้ยเนาะ เออ สาธุสาธุละ
ขอให้โชคเด้อขอให้โชคให้โชคเด้อ ให้โชคโชคมันหมานเด้อ
อืม เดี๋ยวนะคอยถ่ายเจ้าต่อก่อนเด้อ
ขอให้โชคให้หมาน
ว่าสิถ่ายเจ้า
ให้โชคให้หมานเด้อ ไปเด้อทางใครทางมันไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันต่าง ฝ่ายก็ต่างทำมาหากิน
อืม
เพื่อให้ชีวิตได้อยู่รอด
อืม
แต่อย่ามาอยู่ใกล้คนเด้อผู้เข้าป่าไปเด้อ
อืม
เพราะว่าตรงนี้เขาจะทำงานเขาจะ คนจะเพ่นพ่าน มาให้โชคให้ลาภแล้วก็ไป
เออ
กลับเข้าไปอยู่ในป่า แถวนี้มันคนเยอะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้สังเกตไม่เห็น
นะสิไปนั่งบ่
กำลังว่าจะมานั่ง
อืม
ถ้าเจ้าไม่บอกค่อยก็นั่งเบ๊ะลงไปเลยแหละ
อืม
เพราะว่าค่อยก็ไม่ได้สังเกตไง ค่อยก็ไม่ได้สังเกตแล้วมันก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่ามันลายเหมือนกับใบไม้
แม่น
มันสีเดียวกันกับใบไม้เลยเนี่ยมันอำพรางตัวอยู่เนี่ย มันอำพรางตัวอยู่แล้วก็สีเดียวกันกับใบไม้ด้วย
บ่
ค่อยก็ไม่ได้สังเกตแล้วค่อยก็ว่าจะนั่งเบ๊ะลงไปเนี่ยนี่แหละ ถ้านั่งเบะลงไปแล้วไม่รู้มันจะ
เป็นจะได้วะดิ
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงตอนนั้นก็ ถ้าเราไม่ได้สร้างเวรสร้างกรรมต่อกันเนาะก็ คงไม่มีอะไรนะ ไปเด้อกลับเข้าไปในป่าเด้อ ตัวใหญ่นะ แต่ดูเหมือนเขาจะกินอิ่มนะ ดูเหมือนเขาจะกินอิ่มนะ
กินยังมาสักอย่าง
นี่นะคะลุงพันธุ์มาทำความสะอาดนะคะ โอ้โหใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ช่วยกันแม่ดาก็จะหอบเนาะนี่ เหลือตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหอบไปทำปุ๋ยนะคะ ได้ เดี๋ยวเราจะไปทำปุ๋ยนู่นแหละค่ะหลังสวนนู่นแหละค่ะท้ายสวนนู่นแหละ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ